มาต่อกันที่ EP 5 เลยนะครับ เรื่องราวได้ย้อนกลับไปในตอนที่เจนนี่ได้บอกกับทอมพ่อของเธอว่าจะออกไปกับเพื่อน ขณะที่เธอกำลังยืนรอรถของเพื่อนสาวที่จะขับมารับที่หน้าหมู่บ้านนั้น อยู่ๆนะครับเฮเลนหญิงข้างบ้านของเธอ ก็ตรงเข้ามาอย่างไม่ให้ซุ้มให้เสียง เพื่อทวงเอาเทปอะไรบางอย่างคืนมาจากเจนนี่ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเทปอะไรกันแน่ แล้วตอนนั้นเพื่อนของเธอก็มาถึงพอดี เจนนี่รีบขึ้นรถไปทิ้งให้เฮเลนร้องหาของที่เธอต้องการมันคืนอยู่เพียงคนเดียว ตัดภาพมาที่ทอมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วหลังจากที่ลูกสาวของเขาหายตัวไป เขาพยายามช่วยชีวิตพีทเพื่อนรักของเขา หลังจากที่พีทถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส ร่างของพีทถูกส่งมาที่โรงพยาบาล และต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ทางด้านครอบครัวของโซอี้นะครับ หลังจากสูญเสียคริสไป ก็ทำให้โซอี้กับทิวลี่ถึงกับทานอะไรไม่ลง นิวได้นำอาหารที่เพื่อนบ้านต่างทำมาให้เข้ามาในบ้าน แล้วก็ชวนให้ภรรยาและลูกสาว มาทานอาหารร่วมโต๊ะพร้อมหน้ากันอีกครั้ง แต่นั่นก็ยิ่งตอกย้ำความสูญเสียที่ไม่อาจมีใครแทนที่ได้นะครับ เมื่อที่นั่งประจำของคริสบนโต๊ะอาหารต้องว่างลง ส่วนตำรวจหญิงทั้งสองคนนะครับ ทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาหาทอมที่โรงพยาบาล ด้วยความเป็นห่วงเรื่องที่พีทถูกทำร้าย ซึ่งพีทได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย แต่การที่เสียเลือดมากก็เลยต้องดูว่าจะส่งผลกระทบระยะยาวหรือเปล่า พอโซฟีรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เธอก็บอกกับทอมไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสืบสวนอีก ก่อนที่จะมีใครต้องเดือดร้อนไปมากกว่านี้ แล้วในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ เอมม่าก็ได้เข้าไปที่ห้องพักฟื้น เพื่อดูอาการของพีทแต่ท่าทางของเธอแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างปิดบังเอาไว้ทุกครั้งที่เธอเห็นหน้าพีท และพอเธอเข้าไปใกล้ร่างของพีทที่นอนหลับอยู่นะครับ เธอพยายามเอื้อมมือไปใกล้แขนของเขาที่มีสายน้ำเกลือติดอยู่ แต่ตอนนั้นเองทอมก็เข้ามาเห็นเข้าพอดี เธอก็เลยแก้ตัวไปว่าเห็นมีของเหลวคลั่งอยู่ กลัวว่าพีทจะหายใจไม่สะดวก แล้วเธอก็รีบเดินออกจากห้องของพีทไปทอมนะครับก็เลยถามโซฟีว่าคนที่มากับเธอเป็นใคร โซฟีก็บอกว่าเธอมีชื่อว่าเอมม่าคาสเซิลนั่นก็เลยทำให้ทอมรู้สึกคุ้นๆเหมือนกันนะครับกับชื่อนี้ว่าเขาว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้ที่ไหนมาก่อน จากนั้นโซฟีก็ได้ขอตัวคุยสายที่โทรเข้ามาเรื่องงาน จากนั้นทอมก็ได้ไปส่องดูโซเชียลมีเดียของเอมม่านะครับจนพบว่าเธอเป็นตำรวจ และก็ยังมีรูปถ่ายคู่กับชายคนหนึ่งซึ่งก็คือแฟนหนุ่มของเธอเอง แต่ทอมมาสะดุดที่รูปคู่ระหว่างเอมม่ากับแม่ของเธอ นั่นก็เลยทำให้ทอมถึงกับอึ้งไปสักพักนะครับหลังจากที่เขาเห็นภาพนั้นแล้ว แล้วพอเห็นว่าเอมม่าเดินกลับเข้ามาที่ทางเดินอีกครั้ง ทอมก็รีบหลบไม่ให้เธอเห็น ซึ่งเอมม่าก็ดูระวังตัวอยู่เหมือนกันนะครับ จากนั้นทอมก็ได้แอบตามเอมม่ามาที่ห้องของพีทและเขาก็พูดชื่อคอลิน่าคาสเซิลซึ่งก็เป็นชื่อแม่ของเอมม่านะครับที่จากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อ 4 ปีก่อน และเขาก็ยังพูดต่อว่าตัวเขากับพีทและคอลิน่าแม่ของเอมม่านั้นน่ะเคยสนิทกันมากๆ จนกระทั่งวันหนึ่งคอลิน่าก็มาจากไปโดยไม่มีการเตือนหรือว่าอธิบายใดๆ เพราะฉะนั้นการที่เอมม่าปรากฏตัวมาที่นี่มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน และจากความสงสัยของทอมได้เองนะครับก็ทำให้เอมม่าต้องสารภาพความจริงออกมาว่าพีทน่ะคือพ่อแท้ๆของเธอนั่นเอง หลังจากที่เธอต้องเสียแม่ไป น้าของเธอก็เล่าถึงพีทพ่อของเธอให้ฟัง เธอพยายามหาจังหวะที่เหมาะสม เพื่อจะบอกเรื่องนี้ให้พีทรู้ตัว แต่ก็ดันมีเรื่องที่พีทกลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยในการหายตัวไปของเจนนี่พอดี และพีทก็ยังต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอีก เอมม่ากลัวว่ามันจะสายเกินไปที่จะเจอหน้าพ่อ นั่นก็เลยทำให้ทอมปลอบใจเธอนะครับ และก็เชื่อว่าพีทต้องดีขึ้นแน่ๆ ต่อมาทอมก็มาเผชิญหน้ากับสกอตที่เป็นต้นเหตุทำให้พีทต้องบาดเจ็บ แล้วก็เอาโทรศัพท์กับกระเป๋าเงินของพีทคืนมา ทอมถามเรื่องเจนนี่ สกอตก็บอกว่าเจนนี่บอกความลับกับเขา มันเป็นเรื่องของราเชลภรรยาที่เสียชีวิตไปของทอม เจนนี่ยังบอกอีกว่าเรื่องนี้เป็นความลับที่ทอมไม่ควรรู้มัน นั่นคือทั้งหมดที่สกอตบอกกับทอมได้ และเขาหวังว่าจะเจอตัวเจนนี่โดยเร็ว จากนั้นสกอตก็เดินจากไป แล้วทอมนะครับก็เลยได้เล่าเรื่องความลับที่สกอตพูดว่ามันเกี่ยวกับราเชลให้โซฟีฟัง นั่นก็เลยทำให้โซฟีสงสัยเป็นอย่างมากนะครับ แล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีก่อนหน้านั้น ตอนที่ทอมอยู่กับโซฟีในวันที่ราเชลกำลังจะเสียชีวิต ทั้งคู่นัดกันออกมาดื่ม2 ต่อ 2 ทั้งที่ราเชลกำลังนอนป่วยใกล้ตายอยู่ ทอมกลับมาพลอดรักในห้องน้ำอย่างดูดดื่ม และตอนที่เมาอยู่นั้น ทอมก็พยายามดึงสติตัวเอง และเขาก็เห็นสายของเจนนี่โทรเข้ามา จากนั้นเขาก็ได้วิ่งออกจากร้านไป แล้วพอกลับมาถึงบ้าน เจนนี่ก็ออกมาเจอพ่อด้วยชุดที่ราเชลเลือกไว้ก่อนที่จะจากไป ซึ่งเจนนี่นั้นเสียใจมากที่พ่อไม่มาดูใจแม่ก่อนตาย และการที่แม่ได้จากไปจริงๆแบบนี้ ก็ทำให้เจนนี่โกรธทอมมาโดยตลอด จนกระทั่งเธอได้หายตัวไปนะครับ จากนั้นทอมก็มาส่งโซฟีที่บ้านของเธอ แล้วก็รับแคลรี่ลูกสาวคนเล็กกลับบ้านไปด้วย ทอมบอกกับลูกสาวว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวของเจนนี่เลย พอกลับไปถึงบ้านแคลรี่ก็เป็นห่วงอาการของพีทเหมือนกัน และทอมก็ได้ถามลูกสาวว่าเจนนี่ได้พูดอะไรเรื่องการตายของแม่บ้างหรือเปล่า แคลรี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแม่ได้พูดอะไรกับเจนนี่ไหม แต่ว่าวันนั้นน่ะเฮเลนเพื่อนของแม่ที่อยู่ข้างบ้านได้มาเยี่ยมแม่ด้วย เธอได้พูดคุยกับแม่ในคืนที่แม่เสียชีวิต ต่อมาโซฟีก็ได้มาขอโทษจอร์จเพราะว่าเธอได้ไปเช็คแล้วว่าเรื่องที่เขาพูดเป็นความจริง เรื่องที่จอร์จได้ช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่งที่เมาจนไม่ได้สติเอาไว้ นั่นก็เลยทำให้จอร์จโล่งอกนะครับที่ไม่ต้องถูกมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอีกต่อไป แล้วหลังจากที่ทอมพาแคลรี่เข้านอนแล้ว เขาก็ลองเปิดดูแท็บเล็ตของลูกสาว ซึ่งก็เก็บรูปของลาเชลไว้มากมาย แล้วหนึ่งในนั้นก็มีรูปถ่ายช่วงวัยรุ่นของภรรยาของเขาด้วย ในรูปมีลาเชล เฮเลน และโซฟี และชายหนุ่มผิวสีอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเคลก แล้วเช้าวันต่อมาขณะที่ทอมลุกจากที่นอนของแคลรี่นะครับ เขาก็เห็นว่าเฮเลนน่ะกำลังเดินผ่านหน้าบ้านของเขาไปด้วยความรีบร้อน นั่นก็เลยทำให้เขานึกอะไรขึ้นมาได้ เขาก็เลยเดินไปที่หน้าบ้านของเฮเลนเพื่อเรียกเธอ แต่ว่าในบ้านน่ะกลับปิดเงียบ ทอมพยายามส่องดูทางหน้าต่าง ก็มองไม่เห็นอะไร เพราะว่ามีม่านกั้นจนมิดชิด ตัดมาที่ทางบ้านของเซียนะครับ ตอนนี้โจโจ้ ลอเรนและเซียทั้งครอบครัวเนี่ยถูกคุมขังอยู่ในคุก และขณะที่โจโจ้กำลังต่อร้องต่อเถียงกับชายหนุ่มผู้ต้องหาห้องข้างๆอยู่นั้น ชายหนุ่มคนนั้นก็ดันเล่าถึงคดีการตายของคริส เด็กหนุ่มที่ถูกกดน้ำตายในสระน้ำ ชายคนนี้มั่นใจว่าคนร้ายต้องถูกจับได้แน่ เพราะมันเป็นคดีใหญ่ นั่นก็เลยทำให้ลอเรนกับเซียถึงกับร้องไห้ด้วยความกลัวกันยกใหญ่เลยทีเดียว ส่วนที่บ้านครอบครัวของนิวนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเปลี่ยนไป หลังจากที่สูญเสียคริส นิวก็เริ่มมีท่าทีอ่อนลง แต่ก็ยังคงดูปิดบังอะไรบางอย่างกับโซอี้อยู่ ส่วนโซอี้เธอก็เข้ามาหาทิลลี่ที่ห้อง และขณะที่เธอกำลังเก็บเสื้อผ้าของลูกสาวลงตะกร้า เธอก็ไปเจอเสื้อของคริสอีก ทำให้เธอคิดถึงลูกชายขึ้นมาอีกครั้ง ทางด้านโจโจ้นะครับ ด้วยความที่เขาสงสารลูกและภรรยามาก ที่ต้องมาอยู่ในคุกแบบนี้ เขาก็เลยตัดสินใจเขียนคำสารภาพ และทำการอ่านต่อหน้าโซฟีและเอมม่า โดยที่โจโจ้ทำทีเป็นยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าคริสเอง ภรรยาและลูกของเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย นั่นก็เลยทำให้เซและลอเรนได้รับการปล่อยตัวออกมา ต่อมาทอมก็ได้มาบอกข่าวเรื่องเลือดของพีทให้แคลรี่ฟังว่าพีทมีโอกาสที่จะรอดแล้ว และเขาก็ได้บอกให้แคลรี่รีบแต่งตัวเพื่อไปร่วมงานไว้อาลัยต่อการจากไปของคริส จากนั้นก็ไปเปิดดูแท็บเล็ตของลูกสาวนะครับ ที่เต็มไปด้วยภาพบรรยากาศปาร์ตี้ในคืนเกิดเหตุจนพบกับภาพภาพหนึ่ง ที่เห็นว่าเฮนรี่ลูกชายของโซฟีมีรอยเลือดติดอยู่ที่เสื้อในวันที่เจนนี่หายตัวไปด้วย และหลังจากที่โจโจ้ยอมรับสารภาพแทนฆาตกรตัวจริงไปแล้วนะครับ โซฟีกับเอมม่าก็ได้มาหาครอบครัวของคริสเพื่อบอกข้อมูลการสอบสวนที่โจโจ้ยอมรับผิด แม้ตำรวจจะยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดตามที่โจโจ้อ้างมาก็ตาม ทางด้านเซียและลอเรนนะครับ พวกเธอถูกตำรวจพาตัวกลับมาที่บ้าน เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม แต่เซียก็ไม่พอใจที่ตำรวจหยิบหลักฐานบางอย่าง ที่เป็นของส่วนตัวของเธอไป เซียก็เหวี่ยงใส่ตำรวจหญิงไม่หยุด จนลอเรนทนไม่ไหว ตรงเข้ามาต่อว่าลูกสาวว่าหยุดคิดถึงตัวเองสักครั้งในชีวิตได้ไหม ที่พ่อต้องมาติดคุกก็เพราะเธอคนเดียวนี่แหละ เซียก็ถึงกับอึ้งที่ถูกแม่ดุไปนะครับ จนเธอต้องเอ่ยปากขอโทษ แล้วลอเรนก็ถามลูกสาวตรงๆว่าเธอได้ฆ่าคริสหรือเปล่าเซียก็ยังยืนยันนะครับว่าเธอไม่ได้ทำจริงๆ ต่อมาที่งานไว้อาลัยของคริสภายในหมู่บ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ก็แฝงความเศร้าสร้อยอยู่ด้วย นิวอ่านคำไว้อาลัยไม่ออกเพราะความเสียใจจนจุกอก จนเอริกต้องเป็นคนกล่าวไว้อาลัยให้คริสแทน จากนั้นก็เป็นการปล่อยลูกโป่งเพื่อให้คริสไปสู่สุคติ จากนั้นทอมก็ได้ขอคุยกับเฮนรี่เรื่องงานปาร์ตี้ในคืนนั้น ซึ่งเฮนรี่นะครับพยายามเลี่ยงที่จะพูดกับทอม แต่ทอมก็ย้ำถามเฮนรี่อย่างเอาจริงเอาจัง เรื่องเสื้อสเวตเตอร์เปื้อนเลือดที่เขาสวมตอนอยู่ในงานปาร์ตี้ของเซีย จนโซฟีต้องลุกขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ ทอมชูโทรศัพท์เพื่อยืนยันภาพของเฮนรี่ และพอจนแต้มนะครับ เฮนรี่ก็เลยสารภาพว่าคริสกับไมค์มีเรื่องชกต่อยกันในงาน และเฮนรี่ก็เป็นคนห้ามศึก จนมีเลือดติดมาที่เสื้อนั่นเอง จากนั้นเอมม่าก็มารายงานเวลาการตายของคริสให้โซฟีทราบ ซึ่งหลังจากที่ตรวจสอบจากโรงแรมที่พ่อแม่ของเซเข้าพักนะครับ พวกเขาได้เดินทางกลับออกมาเวลา 5 ทุ่ม 16 นาที ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พ่อแม่ของเซจะเป็นฆาตกร ส่วนโซอี้ที่ต้องการสูดอากาศให้ปลอดโปร่งเธอก็เลยขอตัวแยกออกมา เธอเดินเข้าไปในสวนตามลำพัง แล้วตอนนั้นเองก็มีข้อความแปลกๆส่งมาที่เครื่องของเธอนะครับทำให้โซอี้สงสัยว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าทิลลี่ได้ออกมาตามหาแม่ให้กลับบ้าน ทางด้านของทอมนะครับ พอเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็เอ่ยขอโทษแคลรี่ที่เขาใช้กำลังกับเฮนรี่ต่อหน้าลูกแล้วก็คนอื่น แคลรี่บอกว่าไม่ได้โกรธพ่อเรื่องนี้ แต่เธอได้รับคำพูดที่มันทิ่มแทงเจนนี่ แล้วมันก็เป็นเรื่องจริง ทอมก็ปลอบใจลูกสาวแล้วก็เชื่อว่าเจนนี่ไม่ได้ทำให้คริสตาย แล้วตอนนั้นนะครับ เอลเลนก็ได้ส่งข้อความมาหาแคลรี่เพื่อชวนไปข้างนอก ต่อมาทางตำรวจก็ได้มาเปิดเผยว่าคำรับสารภาพของโจโจ้เป็นคำสารภาพเท็จ เพราะว่าคริสเสียชีวิตช่วง 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่โจโจ้จะเป็นฆาตกร เพราะว่าเขาอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุ151 กิโลเมตร และเพิ่งออกจากโรงแรมที่เข้าพักตอน 5 ทุ่ม 16 นาที และทางตำรวจยังทราบว่าลูกสาวของโจโจ้ได้ขายยาเสพติดให้เพื่อนๆในงานปาร์ตี้ด้วย แต่ผลชันสูตรไม่พบยาเสพติดในเลือดของคริส เอมม่าก็เลยขอให้โจโจ้สารภาพความจริงออกมาให้หมด ไม่ใช่ทำเพื่อปกป้องลูกสาวของเขา ขณะที่ทอมนะครับ เขาก็ได้ตรวจดูข้อความแชทในมือถือของแคลรี่ที่ส่งแชทหาพี่สาว แต่ก็ยังไม่มีการอ่านข้อความจากทางเจนนี่ แล้วตอนนั้นเอง ขณะที่ทอมกำลังอ่านข้อความอยู่ เจนนี่ที่ยังมีชีวิตนะครับ ก็ได้เปิดอ่านข้อความนั้นพอดี เธอกำลังคิดว่าคุยกับแคลรี่น้องสาวอยู่ เจนนี่ดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือ นั่นก็เลยทำให้ทอมนะครับรีบโทรไปหาเบนเพื่อนที่เชี่ยวชาญด้านดิจิตอลโดยขอให้เขาช่วยระบุตำแหน่งของเจนนี่ให้ที จากนั้นไม่นานเบนก็ได้แจ้งว่าสัญญาณโทรศัพท์ของเจนนี่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi แถวๆบ้านของทอมนั่นเอง ทอมนะครับก็เลยคิดว่าต้องเป็นบ้านของเฮเลนแน่ๆ เธอดูน่าสงสัยที่สุด เขาก็เลยไปที่บ้านของเฮเลนทันที แต่ทว่าไฟมันก็กำลังไหม้บ้านของเธออยู่ ทอมตะโกนเรียกหาเจนนี่เพราะคิดว่าลูกสาวของเขาอาจอยู่ที่นี่ก็ได้ ขณะเดียวกันเอริกชายชราผิวสีก็มายืนมองบ้านของเฮเลนที่ไฟไหม้อยู่อย่างงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเรื่องราวใน EP นี้ก็ได้จบลงนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้ในเร็วๆนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ